สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาทุกคนมากินตำซั่ว บ่แม่นตำบักหุ่งค่ะ แต่ว่าเป็นตำซั่วหอยดอง บ่มีหยังมากมายค่ะ ใส่ใบโหระพา มีสลัด มีบักแตง มีบักถั่วนะคะ แล้วก็มีไก่ย่างด้วย ไก่ย่าง <laughs> แกล้มเลยล่ะบัดทีนี้ เอ้า เนาะ แซ่บๆนำกันเลยค่ะ ช่วงนี้กำลังมีหอยดองแซ่บๆ วันนี้ก็เลยตำซั่ว ซั่ว สลัด น้ำเปรี้ยวหวาน แซ่บ ซดน้ำ สิได้หายอีกนะ <laughs> โอ้ย แซ่บ มักกินหอยดองพี่น้อง สะโพก สะโพกไก่ นุ่ม แซ่บ อีก สองมือ เกลี้ยงอีกแล้วค่ะพี่น้อง สุดๆ แซ่บ โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆคือเก่า ตำซั่วหอยดอง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ